ความสำเร็จของชีวิตล้วนตั้งแรกมาด้วยความเพียรพยายามหากเราปรารถนาความสุขและความสำเร็จในชีวิตมากเพียงใดเราก็ต้องใช้ความเพียรพยายามและสั่งสมบุญบารมีให้มากขึ้นเพียงนั้นแม้ว่าบนเส้นทางการสร้างบารมี จะมีอุปสรรคมากมายแต่ถ้าเรามีความเพียรและขันติแล้วก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนั้นต่อไปได้ฉะนั้นเราก็จะต้องหมั่นฝึกฝนอบรมตนเองให้มีใจมุ่งมั่นและจดจ่ออยู่ที่ความสำเร็จมีความเข้มแข็ง และอดทนเพื่อเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตคือการได้บรรลุมรรคผลผนิพพานพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าตรัสไว้ในปิยสูตรว่ามูสัตว์ที่เกิดมาแล้วจำจะต้องตายในโลกนี้หากได้ทำกรรมมันใดไว้ คือบุญและบาปบุญและบาปทั้งสองประการนั่นแหละเป็นสมบัติของเขาและเก็จะพาเอาบุญและบาปนั้นไปอันหนึ่งบุญและบาปยอมเป็นของติดตามเข้าไปนะ่ยประดุดเงาติดตามตนไปเพราะฉะนั้นบุคคลพึงทำกัลยาณกรรม สะสมไว้เป็นสมบัติในปรโลกด้วยบุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลกทุกสภรพชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้สักวันหนึ่งย่อมต้องก้าวล่วงสู่จุดสุดท้ายแห่งชีวิตคือความตายโดยกันหมดทั้งสิ้น ความตายนั้ไม่ใช่เรื่องสำคัญความสำคัญก็อยู่ที่ว่าก่อนตายนะ่ะเราควรจะทำชีวิตให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและชาวโลกได้อย่างไรนักประ์าัณฑิตทั้งหลายท่านได้พิจารณาเห็นคุณค่าของชีวิตจึงภาคเพียรพยายามสร้างสมแต่กัลยาณธรรม สร้างคุณงามความดีเอาไว้ให้ดีม,มากที่สุดเพื่อยังประโยชน์สุขในปัจจุบันและในพบบึ่งหน้าให้เกิดขึ้นแก่ตนเองเพราะถ้ารู้ว่าบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของชีวิตในปรโลกจะสุขหรือทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับบุญและบาปในตัว บุญกุศลที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยจะเป็นเสมือนเงาติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่งและความดีที่เราได้ทำก็ยังเป็นแบบอย่างอันดีงามให้อนุชนรุ่นหลังได้ประพฤติปฏิบัติตามอีกด้วยเหมือนดังเรื่องของพระปิรินทวัชเถระผู้ได้ถวายทยธรรม แด้ภิกษุสงฆ์แสนลูกมีพระพุทธเจานะ้าเป็นประมุขตลอดชีวิตของท่านนั้นเป็นชีวิตที่งดงามไปด้วยบุญกุศลล้วนๆท่านได้ถวายธยธรรมนะเป็นจำนวนมากถึง108ชนิดด้่อกันธยธรรมแต่ละชนิดที่ท่านได้ถวาย ก็มีอานิสงส์แตกต่างกันออกไปเป็นเรื่องที่น่าทึ่งทีเดียวหลวงพ่อจึงของนำอานิสงส์ที่ท่านได้ถวายทายธรรมชนิดต่างๆมาเล่าให้ลูกๆเดียรับฟังกันเท่าที่เวลาจะอำนวยนะจ๊ะรับิลินทวชชะเถระเป็นหนึ่งในอสีติ มหาสาวกที่ได้รับตำแหน่งเอตะทัคะคือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้เป็นที่รักของเทวดาก่อนบวชท่านเป็นลูกของพระรามมหาศารแต่เนื่องจากท่านเห็นภัยในสังสารวัฏจึงออกบวชเป็นปริภาชก จนเรียนสมเด็จวิชาจุลคันทาระสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วก็ยังสามารถรู้วรจิตของผู้อื่นท่านเป็นผู้ถึงพร้อมดิลาบและสักการะอันเลิศอาศัยอยู่ในกรุงราชคละ์เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ตัสรรวอนุตตรสัมมาสัมพธิยาแล้วก็ได้เสด็จเข้าไปในกรุงราชคกิพระพุทองค์ปรารถนาจะอนุเคราะห์ปริพาชกท่านนี้จึงบันดาลให้วิชาของปิรินทวัชชะเสื่อมไปไม่สามารถเหาะได้ปิรินทวัชชะปริพาชกจ,จึงฉุกคิดขึ้นว่า มนจุลคันธาระที่เราใช้ได้คล่องแคล่วนี้เนะ่เสื่อมไปตั้งแต่พระสมณโคโดมเสด็จมาหรือว่าพระองค์จะต้องมีมนมหาคันธาระที่ยิ่งกว่าหรือเป็นเจ้าของวิชานี้อย่างแน่นอนเมื่อคิดอย่างนี้แล้วท่านก็เดินเข้าไปกราบ เพื่อขอเรียนมหาคันธาระวิชาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปพระบรมศา,ศาสดาตรัสว่าถ้าจะเรียนมนีเนี่ยนะก็ต้องบวชเสียก่อนท่านก็ไม่ลังเลเลยเพราะอยากได้วิชาจึงได้ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุทันทีมเมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์ ความรู้ก็ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเพียงไม่กี่วันก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอระหันต์เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอนุภาพมากเทวดาที่เคยเสวยสมบัติร่วมกับท่านมาหลายชาติเมื่อรู้ว่าท่านได้ดเป็นพระอระหันต์แล้วจึงเข้ามาหาท่าน ทั้งเช้าและเย็นเพราะฉะนั้นท่านจึงได้รับตำแหน่งภิกษุผู้เลิศทางด้านเป็นที่รักของเทวดาท่านได้ระลึกชาติไปดูเส้นทางบุญของท่านที่ผ่านมาว่าได้ทำกุศล,ลกรรมอะไรเอาไว้บ้างก็พบว่าได้สร้างบาร,รมีกับพระพุทธเจ้า มาหลายพระองค์ทีเดียวโดยเฉพาะในยุคสมัยของพระปฐมมุตตราพุทธเจ้าท่านได้ถวายขันตักน้ำแด่ภิกษุสงฆ์จำนวนแสนลูกอดิสง์นั้นทำให้ท่านได้ขันทองคำขันแก้วมณีขันแก้วผลึกขันแก้วทับทิม ขันมีรูปเป็นใบบัวและขันที่ทำดิสังที่สามารถทำน้ำจืดให้หวานได้พบชาตินี้เนี่ยบุญยังส่งผลให้ท่านเป็นผู้มีจริยาวัดที่งดงามนำมาซึ่งความเลื่อมใสแก่ผู้ที่ได้พบเห็นอัน,นิสงส์การถวายเพศัต ทำให้ท่านได้อน,นิสงส์ถึงสิบประการคือทำให้เป็นผู้มีอายุยืนมีพละกำลังมากมีปัญญามากมีวันณะผ่องใสมียศมีความสุขไม่มีอันตรายไม่มีอัปมงคลใดๆนำมากล้ำกลาย มหาชนต่างก็ให้ความเคารพยำเกรงท่านไม่เคยพัดพรรากจากของอันเป็นที่รักจึงเป็นผู้ที่ได้รับความสุขมาตลอดทุกภพทุกชาติและการติปเทระได้ถวายรองเท้าหนึ่งแสนคู่ทำให้ท่านเด้วอทองได้ยานช้าง ยานมารถหกหมืนคันแวดล้อมท่านตลอดเวลาเมื่อท่านท่องเที่ยวอยู่ในสวรรค์รองเท้าแก้วมัน,นีรองเท้าทองคำรองเท้าเงินย่อมเกิดขึ้นในขณะที่ยกเท้าขึ้น อาน,นิสงส์ที่ท่านถวายผ้าชัดหน้าหนึ่งแสนผืนทำให้เดดเสวยอ,อัน,นิสงส์ห้ายอย่างคือเป็นผู้มีผิวพันร์เปล่งปลั่งดุจทองคำปราศจากทุลีมีรัศมีผ่องใสมีฤทธิ์มีเดชเนื้อตัวงท่านกันละเอียดอ่อนฝุ่นละอองนำไปติดที่ผิวกายของท่าน และท่านยังได้ถวายไม้เท้าแก่พระเถระผู้มากพรรษาการอันที่สองนั้นทำให้ท่านเป็นผู้มีบริวารมากไม่มีความสะดุง้งหวาดกลัวใครๆก็ข่มเหงไม่ได้ท่านทำอะไรนะไม่เคยพังพลาดทำให้ไม่พลาดไปเกิดในอบายภูมิเลย อันที่สองของการถวายยาหยอดตาทำให้เป็นผู้ที่มีในตาสวยเงามในตาไม่ฟ่ามัวมีในตาแจ่มใสท่านไม่เคยเป็นโรคที่เกี่ยวกับดวงตาเลยแล้วก็ยังทำให้เด็ดตาทิพย์ได้ปัญญาจากสุคือรู้แจ้งแทงตลอดในศาสตร์ทั้งปวง พอออกบวชก็มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระอระหันต์ผู้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสและการที่ท่านได้ถวายลูกคุณแจทำให้ได้ญาณอันเป็นเครื่องรู้ในธรรมทั้งหลายเป็นผู้ที่ไม่มีความคับแค้นใจมีแต่ความปลอดปโปร่งใจอันิส์การถวายญาณัส ถ้ให้ท่านมีความศรัทธานในพระศาสนาไม่คลอนแคลนมีศีลบริสุทธิ์มีหิริโอตปะตึงพร้อมด้วยสุตตะจากะขันติและกับปัญญาความเป็นผู้มีศีลและมีปัญญาในการประคับประคองตนเองนี้เนะี่ยทำให้ท่านมีแต่สุขติภูมิ เสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์แล้วก็ลงมาสร้างบาร,รมีบนโลกมนุษย์อย่างมีความสุขสะดวกสบายนอกจากนี้ท่านยังถาวายตังพอมาเกิดก็บังเกิดในสกุลสูงเป็นผู้มีโพกรัพย์สมบัติมากมีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อเป็นเทวดาในสวรรค์ บัลลางานวิจิตก็เกิดกับท่านเป็นเวลาถึงแสนกับทีเดียวอันที่สองที่ท่านได้ถวายน้ำมันทาเทา้าไม่ว่ากี่พบกี่ชาติท่านนั้ไม่เคยเจ็บป่วยเลยเป็นผู้มีรูปร่างงดงามแข็งแรงมีประสาทรับรสได้เร็ว แล้วก็เป็นผู้มีอายุยืนไม่เคยตายก่อนอายุไขและอาน,นิสงส์จากการถวายน้ำบ้วนปากยังทำให้ท่านได้อาน,นิสงส์ใหญ่ถึง5้ประการทีเดียวคือทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีลำคอกลมกลึงมีเสียงไพเราะไม่มีโรคที่เกี่ยวกับปากและลำคอ และยังม th well, right? kind of ีกล no ิ่นดอกอุบลหอมฟุ้งออกจากปากของท่านตลอดเวลาเห็นไหมจ๊ะว่าทุกบุญนมีอันสงสงทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยเธอทำถูกเนื้อนาบุญแล้วมีอันสงสงยิ่งใหญ่ไพศารทีเดียวเมื่อขนาดสมัยมาถึงมีพระสงค์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศในแก่เรา ก็ให้รีบชิงช่วงสร้างบาร,รมีก่อนที่จะถูกช่วงชิงไปนะจ๊ะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้น้ไม่นานก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วก่อนที่ความตายจะเข้ามาเยือนให้รีบสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆแลเพราะการชิงช่วงกับช่วงชิงมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทุกอนุวินาทีทรัพย์ที่เรามีอยู่นอกจากมีเอาไว้สำหรับหล่อเลี้ยงสังขารร่างกายแล้วก็มีเอาไว้สำหรับสั่งสมบุญบารมีนำออกให้เป็นประโยชน์แก่ตนและชาวโลกทรัพย์นั้นก็จะได้เป็นอริยทรัพย์ติดตามตัวเราไปข้ามชาติ เป็นสบียงสำหรับสร้างบาร,รมีให้เต็มเปี่ยมครอบท่วนบริบูรณ์จะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางสะดวกสบายฉะนั้นอย่าประมาทนะจ๊ะเพราะเวลาในโลกนี้นะ่ยมันเหลือน้อยเต็มทีเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วให้มันสั่งสมบุญทุกๆวัน โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนานให้ขยันนั่งธรรมะให้ได้ทุกๆวันใจของเราก็จะได้เป็นบ่อเกิดแห่งบุญบาร,รมีใจใสสะอาดบ,บริสุทธิ์จะได้เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงพระธรรมกายภายในกันทุกๆคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขอหน่วยพรให้ลูกทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยให้มีทรัพย์สินเงินทองนั้นไหลามาเทมามีสมบัติอัศจรรย์ท่านใช้สร้างบารมีในชาตินี้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมหาเศรษฐีคู่บุญ คำจุนพระพุทธศาสนาคิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ขอให้สมความปรารถนาให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน อากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลาเราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกันมองดูตะว,วันก็ดวงเดียวกันและอยู่ร่วมกัน